หัวหน้าคนงานอาบน้ำกับเมียในห้องน้ำแคมป์คนงานเสียงดังจุ๊ๆเจี๊ยะเจี๊ยะมันอาบน้ำกันจังดาเพื่อนร่วมงานที่กินเหล้าขาวอยู่บริเวณแถวนั้นหนวกหูไหมก็เลยฉุนครับด่ากันไปด่ากันมาลูกน้องกินเหล้าย่นสามคนรุมหัวหน้าสามต่อหนึ่งหมาหมู่เลยนะครับนี่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจพร้อมด้วยกู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาทกันภายในแคมป์คนงานก่อสร้างแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่เมื่อไปถึงพบเพื่อนของคนเจ็บช่วยกันอุ้มร่างของนายเออายุประมาณยี่สิบห้าปีเป็นแรงงานต่างด้าวมาให้เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลด้วยอาการศีรษะปูดบวมนอนไม่ได้สติขณะเดียวกันก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกคนทราบชื่อคือนายเอ็มอายุสามสิบปีหัวหน้าคนงานชาวกำแพงเพชรมีบาดแผลแตกบริเวณมุมปากสอบถามพยานที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก่อนหน้านี้นายเอ็มได้ไปอาบน้ำกับแฟนสาวในห้องน้ำซึ่งปกติทั้งคู่ก็จะอาบน้ำด้วยกันแต่ว่าสองผัวเมียนี่อาบน้ำน้ำกันแล้วส่วนมากสิจุอากันครับในห้องน้ำก็เลยเกิดเสียงดังไปรบกวนคนกินเหล้าหัวหน้าจะอาบน้ำกับเมียและหยอกกันทุกวันเสียงจุ๊ะเจ๊ะเจ๊ะซุเมอก็เลยอิจฉาเขาเอาว่าอิจฉาก็แล้วกันครับช่วงนี้บ่มีเมียเด้ <laughs> กินแต่เหล้าขาวขึ้นน้ำเขาเสร็จแล้วอิจฉาเขาจุอากันคือจุอาแห้งแท้หัวหน้าเรื่องของกู ของเมียกู วันของสู <laughs> ก็เลยมีปากมีเสียงกันชกต่อยกันนะครับสามรุมหนึ่งขณะเพื่อนของนายเอบอกว่าตอนนั้นนายเอก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุและคู่กรณีก็มีเรื่องชกต่อยกันทีนี้ก็วิ่งไปห้ามก็โดนลูกหลงด้วยสาเหตุก็เนื่องจากว่าซุ่มนี่มันมากินเหล้าพอกินเหล้าแล้วมันกับฟังเสียงหัวหน้ากับเมียเฮ็ดกันอยู่ในห้องน้ำเกิดความรำคาญเกิดความอิจฉาริษยาครับเออก็เลยฮ้องใส่กันฮ้องไปฮ้องมาก็เลยได้ตีกันคากันพี่น้องเอ้ย